คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 28 พฤศจิกายน 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA เช้าวันพฤหัสบดีครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านสะพานทอง Golden State Warriors วันนี้เปิดสนามเชสเซ็นเตอร์ 10 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยต้อนรับการเยือนของทีมพลังหนุ่มโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับโดยโค้ชของเจ้าบ้าน Warrior ยังคงเป็นยอดโค้ชอย่างสตีฟเคอร์ครับวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชหนุ่มอย่างมาร์คเดโนครับซึ่งผลงานในซีซั่นนี้ก็ยังถือว่าดีเหมือนเดิมครับสำหรับ OKC โดยเกมล่าสุดของ Warrior ก็แพ้มา 2 เกมรวดครับเกมล่าสุดแพ้กับทีมที่ต่ำชั้นกว่าอย่าง Brooklyn Nets ครับ 120-128 แบบพลิกล็อกครับบางช่วงนำถึงเกือบ 20 แต้ม โดยสะพานทอง Golden State Warriors ทำสกอร์สูงสุดยังคงเป็นพี่แกงสตีเฟนเคอร์รี่ 28 แต้ม 4 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์เสริมด้วยฟอร์เวิร์ดตัวเก่งแอนดรูว์วิกกินส์ 18 แต้ม 5 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์โมเสสมูดดี้ช่วยกดอีก 15 แต้ม 2 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์แต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับสะพานทองแพ้แบบพลิกล็อกคาบ้านให้กับบรุกลินเนสในเกมนี้ครับ ส่วนโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ชนะมา 2 เกมรวดเกมล่าสุดบุกไปเยือนราชันซาคราเมนโตคิงเอาชนะไปได้ขาดลอย 130-109 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นมหาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ 37 แต้ม 4 รีบาวด์ 11 แอสซิสต์เสริมด้วยจาเลนวิลเลียมส์ครับฟอร์เวิร์ดตัวเก่ง 28 แต้ม 4 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ เซนเตอร์อย่างไอเซียเฮอร์เทนสไตน์ครับที่ลงแทนเชตโฮมเกรนครับทำดับเบิลดับเบิล 17 แต้ม 10 รีบาวด์สุดท้าย OKC ยังเฉียบขาดครับ ดูผู้เล่นตัวจริงในวันนี้พอยการ์ดฝั่งเจ้าบ้านนะฮะยังคงเป็นพี่แกงสตีเฟนเคอร์รี่ลงมาดวลกับมหาเทพอย่างเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ ซึ่งตอนนี้เรื่องของเกมรุกคงต้องยกให้กับเชกิเจสครับแต่ความเก๋าและชื่อชั้นก็ต้องไปที่พี่แกง ชูติ้งการ์ดมือยิง 3 คะแนนเป็นลินดี้วอเตอร์สครับวันนี้จะได้ดวลกับอารอนวิกกินส์ของ OKC ครับส่วนตัวมองว่าอารอนวิกกินส์ไม่เป็นรองในตำแหน่งนี้ไปกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ครับแอนดรูว์วิกกินส์โดดเด่นทั้งเกมรับช่วย Warrior ครับจะได้ดวลกับลูเจนส์ดอตจอมอึดดุดันครับส่วนตัวชอบการเล่นของแอนดรูว์วิกกินส์มากกว่า ไปที่ power forward วันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านพี่บัวเขียวเดรมอนกรีนจะได้ดวลกับจาเลนวิลเลียมส์ก็ถือว่าเล่นดีวันดีคืนครับเกมรุกและความสดคงต้องยกให้กับวิลเลียมส์ครับแต่เดรมอนกรีนได้ลูกเก๋าและการเล่น off ball ส่วนเซนเตอร์คุมวงในวันนี้เป็น TJD ครับเทรนส์แจ็กสันเดวิสจะได้ดวลกับไอเซียเฮอร์เทนสไตน์ครับ ซึ่งผลงานเกมล่าสุดของเฮอร์เทนสไตน์ก็เรียกได้ว่าดูดีกว่า TJD ครับ ไปกันต่อที่ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านวอริเออร์ยังคงเป็นการ์ดตัวเก่งอย่างเดียนโทนี่เมลตันพักทั้งฤดูกาลกับบาดเจ็บครับ ส่วนโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ที่ไม่ลงสนามแน่นอนคือเซนเตอร์ตัวจริงอย่างเชดโฮมเกรนครับ อีกหนึ่งคนที่ลงสนามไม่ได้แน่นอนคือเจลินวิลเลียมส์ครับพี่ชายของจาเลนวิลเลียมส์และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก ฝั่งเจ้าบ้านสะพานทอง Golden State Warriors ประกอบไปด้วยสตีเฟน เคอร์รี ลินดี้ วอเตอร์ส แอนดรูว์ วิกกินส์ เดรมอน กรีน เทรนส์ แจ็กสัน เดวิส ส่วนโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ทีมพลังหนุ่มประกอบไปด้วยเชกิเจส อเล็กซานเดอร์ อารอน วิกกินส์ ลูเจนส์ ดอตจาเลน วิลเลียมส์ ไอเซีย เฮอร์เทนสไตน์โดยเจ้าบ้านวอริเออร์ชนะ 12 แพ้ 5 เกมครับ ส่วน OKC ชนะ 13 แพ้ไป 4 เกม ตอนนี้ทางด้าน OKC รั้งอันดับ 1 ในสายตะวันตก ส่วน Warrior อยู่ในอันดับ 2 ครับในสายเดียวกัน Key matchup ในวันนี้แน่นอนครับเป็นการดวลกันระหว่าง 2 ยอด point guard ของลีกสตีเฟนเคอรีดวลกับเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ ซึ่งในฤดูกาลนี้พี่แกงมี 22.4 แต้มต่อเกมถือว่าไม่ได้สูงครับ เปอร์เซ็นต์ field goal 48 ครับในวัย 36 ปี ส่วนทางด้านเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ครับฤดูกาลนี้ยังสูงลิ่วอยู่ที่ 29.2 แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal 51 ถือว่าเฉียบขาด ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ครับ ถ้าว่ากันตามผู้เล่นครับ แล้วก็รายชื่อต่างๆ ที่ส่งมาในวันนี้ครับ ค่อนข้างจะใกล้เคียงสูสีกันมาก โดยสะพานทองเจ้าบ้านได้เปรียบเพราะเล่นในบ้านครับ แต่ OKC ช่วงหลังก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นเต็งอันดับต้นๆของสายตะวันตกครับ เกมนี้น่าจะแลกกันมันบุกกันสนุกอย่างแน่นอนครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ฟอร์มเกมล่าสุดต้องทำให้สตีฟเคอร์ครับต้องมาแก้เกมให้กับวอริเออร์วันนี้น่าจะต้องกัดฟันเลือกสะพานทองอีกหนึ่งเกม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ